เหมือนแพรนอนไม่หลับ แล้วแพรก็เลยไปหาคุณหมอว่าคุณหมอรักษายังไงดีนอนให้นอนหลับ ซึ่งที่จริงแล้วเหตุผลที่นอนไม่หลับก็คือเราอะชอบหมออยากไปหาหมอใช่ค่ะ คืนนี้ฉันนอนไม่หลับเธอมาดักก่อกวนอยู่ในหัวใจ สวัสดีค่ะแพรซันจาก Kiddo Records นะคะ
ปีใหม่ไปไหนไปที่ไหนมาบ้าง
นอนค่ะ
นอน <laughs> ปีใหม่ก็มีเพลงใหม่มาฝากแฟนๆเนาะ
นอนข้ามปี ใช่ค่ะ
นอนนับดาวหนึ่งร้อยดวงเพิ่งผ่านไป ดูใบไม้ร่วงไม่รู้ใบเท่าไหร ไม่รู้ทันนาฬิกาอ่อนหรือไงเวลาจึงเลื่อน
เพลงนี้ก็เป็นคอนเซปต์เหมือนแบบว่าเรา คิดมากแต่ว่าไม่มากเท่าคิดถึงเธอ แต่ว่ามันในเนื้อเพลงก็จะเป็นการที่เรานอนไม่หลับค่ะ เพราะว่าเราคิดถึงเธอมากๆเลย ก็ตอนประชุมการทำเพลงก็มาจากพี่พีทพีรพลค่ะ ก็คือมีการประชุมกันแล้วก็พี่พีทเหมือนได้แบบไปเจอแคปชั่นคำนี้มาเหมือนใจหายเอาเสียงที่เธอค่ะ พอได้มาก็เลยทุกคนก็รู้สึกว่า คำนี้มันดูมีความน่ารักมีความแบบ relate กับใจหาย ก็เลยอยากลองเอามาทำเป็นเพลง
แนวดนตรีก็มีการปรับเปลี่ยนด้วยเพลงนี้เล่าให้ฟังหน่อยดีว่าเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเปลี่ยนก็จะเป็นเปลี่ยนมาจากครั้งที่เพลงที่แล้วค่ะ ซึ่งเพลงที่แล้วก็จะมีความที่บอกว่าแพรจะโตขึ้น เพลงที่แล้วคือเพลงพูดน้อยเพราะชอบเธอไม่ใช่น้อยค่ะ จะเป็นเพลงช้าของแพรแล้วก็มีความโตขึ้น แต่ว่าเพลงนี้ก็เหมือนจะกลับมาเป็นเพลงสดใสแล้วก็แนวน่ารักเหมือนเดิมค่ะ จริงๆ ปรับลุคนี่คือเหมือนเป็น แฟนคลับจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของแพร ซึ่งใน M อย่างใน เอ็ม วี ก็จะเป็นมุมที่แพรอ่องๆหน่อยว่าแบบมีความ แบบขี้เล่นขึ้นมาค่ะ จากครั้งที่แล้วจะเป็นพูดน้อยมันก็คือแพรจะนิ่งๆ จะแบบเป็นคนเรียบร้อย พูดน้อย แต่ว่าอันนี้ก็จะโชว์ด้านที่แบบแพรขี้เล่นค่ะ เหมือนถ้าเกิดแพรสนิทกับใครแล้วก็จะเป็นคนขี้เล่นค่ะ
ตรงใจไหมกับการที่เราเปลี่ยนแล้วตรงใจเราไหม
ก็ตรงนะคะว่าแบบว่าได้เห็นความ บ้าบอของแพร
ในระหว่างที่ฉันพูดคุยกับฉัน เธอคงนอนฝันดีแล้วใช่หรือเปล่า ใครที่พอมีวิธีเข้าฝันเธอบอกฉัน
แล้วก็ได้พี่เปามาเป็นพระเอก
ใช่พี่เปาจากวงแบมค่ะ
วี พี่เปาก็คือเขาขึ้นชื่อเรื่องแบบการเต้นมากเลยนะวงแบมเนี่ยเขามีสอนเราไหมว่าแบบเอ้ยยังไง
น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นแค่ท่าเต้นใน TikTok ด้วยไม่ได้สอนจริงจังแต่ว่าตอนมาใน เอ็ม วี คือเป๊ะแหละ วันถ่ายคือท่าเขาเป๊ะพร้อมแหละใช่ค่ะ
ทำงานด้วยกันเป็นยังไงบ้างคะสนุกสนานไหมในกอง
สนุกค่ะ เพราะว่าแพรเคยร่วมงานกับพี่เปาครั้งหนึ่งเคย ทำ live session feat กับวงแบมค่ะ แล้วก็เลยเคยทำงานร่วมกันมาพอได้มาทำครั้งนี้ก็เหมือนคุ้นเคยกัน แล้วก็ทำให้บรรยากาศในกองไม่เกร็งค่ะ แล้วก็สนุกมากๆ พี่เปาก็เป็นคนแบบตลกค่ะ แบบส่ง energy ดีมากค่ะ ใช่ค่ะ พี่เปาเป็นคุณหมอก็คือเหมือนแพรนอนไม่หลับ แล้วแพรก็เลยไปหาคุณหมอว่าคุณหมอรักษายังไงดีนอนให้นอนหลับ ซึ่งที่จริงแล้วเหตุผลที่นอนไม่หลับก็คือเราอะชอบหมออยากไปหาหมอใช่ค่ะ
คืนนี้ฉันนอนไม่หลับ เธอมาดักก่อกวนอยู่ในหัวใจ ไม่ปิดเสียงโทรศัพท์เธอ เพลอตอนเธอทักมาคงเสียใจแล้วเธอล่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าแพรชอบเป็ดมากอย่าง เอ็ม วี พูดน้อยครั้งที่แล้วก็จะมีตุ๊กตาเป็ดอยู่ เอ็ม วี นี้ก็อยากใส่แบบความเป็นเป็ดลงไป ซึ่งตอนแรกเหมือนพอบอกพี่ผู้กำกับเขาก็เสนอมาว่าจะให้ตอนแรกจะให้มีแดนเซอร์แล้วให้แดนเซอร์ใส่แต่ว่าแพรบอกว่าเอ้ยแพรอยากใส่เองก็เลยกลายมาเป็นชุดหนึ่งในนั้นค่ะ
อ่าแสดงว่าเราก็เป็นคนที่ชื่นชอบเป็ดอยู่แล้วเป็นส่วนตัวด้วยก็เลยเอามาจับมาใส่ตัวนี้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ในระหว่างที่ฉันพูดคุย คืนนี้ฉันนอนไม่หลับเธอมาดักก่อกวนอยู่ในหัวใจไม่ปิดเสียงโทรศัพท์เธอพลาดตอนเธอทักมาคงเสียใจแล้วเธอละมีอาการนอนไม่หลับเพราะคิดถึงฉันบ้างไหม อาจดูว่าฉันคิดมากเกินไป แต่คงไม่มากเท่าฉันคิดถึงเธอ นี่ฉันนอนไม่หลับเธอมาดักก่อกวนอยู่ในหัวใจไม่ปิดเสียงโทรศัพท์เธอพลาดตอนเธอทักมาคงเสียใจแล้วเธอละ
ส่วนตัว ชอบคิดถึง ใครมากๆแบบนี้บ้างไหม
โอ้ยไม่บอกหรอก <laughs> แต่ว่าส่วนตัวเป็นคนหลับง่ายไงก็ไม่ได้คิดมากใช่ค่ะ
เราไม่ค่อยคิดอ่าไม่ค่อยคิดมากเท่าไหร่ใช่ไหมคะแล้วปกติถ้าเกิดคิดมากจะคิดถึงเรื่องอะไร
คิดมากเหรอคะก็คิดไปอาจจะแบบเวลานอนๆก็คิดถึงเรื่องวันนี้ หรือว่าสมมติพรุ่งนี้จะต้องไปโชว์หรือว่าพรุ่งนี้สอบก็จะคิดรอของเรื่องพรุ่งนี้ใช่ค่ะ
แล้วมีเทคนิคไหมถ้านอนไม่หลับต้องทำไง
สำหรับแพรแพรชอบเปิดเพลงฟังเป็น playlist พวก lullaby หรือเปียโนที่บรรเลงแบบ relax ค่ะใช่แล้วมันจะหลับง่าย
ปิดท้ายไหมว่าต้องฟังเพลงของแฟน
ใช่ค่ะ แล้วก็ใครที่นอนไม่หลับนะคะอย่าลืมไปฟังเพลงคิดมากแต่ไม่มากเท่าคิดถึงเธอนะคะ หรือฟังเพลงอื่นของ Praesun ก็ได้ค่ะ ฟังเพลงได้ที่สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วก็สามารถดู เอ็ม วี ได้ที่ YouTube Kiddo Records ค่ะ
ในปีนี้จะมีเพลงออกมาอีกเรื่อยๆไหมยังไงบ้าง
มีมาเรื่อยๆแน่นอนค่ะ ก็ฝากติดตามด้วย แล้วก็อาจจะมีเพลงที่เปลี่ยนลุค Praesun แบบว่าอาจจะ Praesun เป็นเพลงเศร้าแบบ เศร้าไปเลย เพราะว่าที่ผ่านมายังไม่มีก็เป็นไปได้ค่ะ ต้องรอติดตามนะคะ
อยากฟังเลยอ่ะ
ยังยังไม่ได้ฟังกัน <laughs> อยู่ในหัวเฉย
อ่า
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แขกรับเชิญมาเล่นกีตาร์ให้แล้วนะคะพลอยพอจะเสร็จค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มา
โอเคเลยค่ะ
คืนนี้ฉันนอนไม่หลับเธอมาดักก่อกวนอยู่ในหัวใจไม่ปิดเสียงโทรศัพท์เธอพลาดตอนเธอทักมาคงเสียใจแล้วเธอละมีอาการนอนไม่หลับเพราะคิดถึงฉันบ้างไหม อาจดูว่าฉันคิดมากเกินไป แต่คงไม่มากเท่าฉันคิดถึงเธอ คืนนี้ฉันนอนไม่หลับเธอมาดักก่อกวนอยู่ในหั วใจไม่ปิดเสียงโทรศัพท์เธอเผลอตอนเธอทักมาคงเสียใจแล้วเธอ